มานพกับมานะ ต่างคนต่างมาจากต่างถิ่น มาทำงานที่หมู่บ้านไม้หอม ต่างคนต่างมาหางานทำ อีกคนหนึ่งมีความสามารถในการเดินป่า ที่ถนัดก็คือหาแก่นไม้หอม ช่วงหนึ่งทั้งสองได้ไปทำงานอยู่ที่เดียวกัน ปราบวัชพืชสวนยาง และก็ได้นั่งคุยกัน มานพก็เอ่ยขึ้นว่า แล้วมาทำงานที่นี่นานแล้วยัง อีกคนก็ตอบว่าก็มาทำอยู่นานแล้วครับ แต่ทำก็พออยู่พอกินไม่รวยสักที อยากจะหาวิธีการใหม่ๆ ที่ทำให้ฐานะดีขึ้นบ้าง พอมีช่องทางแนะนำบ้างไหมครับ หลังจากที่คุยกันอยู่พักหนึ่งนาน สนิทสนมกลมเกลียวเข้าใจซึ่งกันแล้วกะ มานะก็กล่าวขึ้นว่า เมื่อก่อนผมอยู่ที่บ้าน ผมเคยขึ้นเขา ตอนแรกๆ ก็ขึ้นไปดักบ่วงสัตว์ ไปดักหมูป่า ต่อมาก็ไปเจอต้นไม้หอมต้นกฤษณา ตอนหลังลงมาก็รู้ว่าแก่นกฤษณาเนี่ยเป็นไม้หอมชนิดหนึ่งที่มีราคาดีมาก และหมู่บ้านแห่งนี้ชื่อว่าหมู่บ้านไม้หอมเนี่ย คิดว่าน่าจะมีไม้กฤษณาอยู่บ้างนะ มานะก็คุยกับมานพ มานพก็พูดขึ้นว่า ช่วงหนึ่งมีคนว่าจ้างให้ไปปราบวัชพืชสวนทุเรียนที่เชิงเขา เขาลูกนั้นก็เรียกว่าเขาชัน ขึ้นลำบากมาก แต่สวนทุเรียนอยู่ด้านล่างริมลำธาร ก็ไปปราบวัชพืชที่สวนทุเรียน และคิดอยากจะลองเดินขึ้นไปดูบนเชิงเขา ยังคงเป็นป่าที่สมบูรณ์ คิดว่าน่าจะมีนะ ต้นกฤษณา การที่ขึ้นไปหาแก่นกฤษณานี่ก็ต้องไปอยู่สัก 2-3 คืนนะครับ แต่ว่าเพื่อไม่ให้เป็นที่สงสัยของบุคคล จำเป็นที่จะต้องไปซื้อสายสลิงมาทำบ่วงเร็ว เพื่อที่จะบอกว่าขึ้นไปดักหมูป่า ไปดักหมูเถื่อนนะครับ เมื่อตกลงกันได้เช่นนั้น หลังจากที่ปราบวัชพืชในสวนแปลงนั้นเสร็จ เบิกตังค์ พอได้เงินแล้วก็เตรียมการไปซื้ออุปกรณ์ที่จำเป็นต้องใช้ หลังจากนั้นทั้งสองก็สะพายเป้ แบกเสบียง ถือมีดถือเลื่อยก็ดำเนินเดินทางไป ทั้งสองก็เดินขึ้นเขา แต่ว่าการเดินลำบากนะครับ การเดินที่ข้างเนินเขา ข้างเชิงเขา แต่ว่าจะเดินไปนะลำบากมากเลยนะครับ เพราะว่าความชัน พูดง่ายๆ ว่าชันจนว่าไปถางทำไร่ไม่ได้นั่นแหละครับนะ ชันเกินไป ก็เป็นอันว่ารอบนั้น 3 คืน 4 วันก็ลุล่วงไปด้วยดีนะครับนะ ดักบ่วงสัตว์ได้สี่บ่วงในระยะทาง 1 กิโลนั้น ก็คือเป็นการวางแผน วางแผนว่าจะเดินระยะทางไกล เพื่อจะได้หาต้นกฤษณา แล้วก็ไปเจอต้นกฤษณาอยู่หลายต้นเหมือนกัน แต่ก็ยังไม่ได้ทำการแต่อย่างใด หลังจากนั้นก็ลงหลบมาที่เบื้องล่างที่หมู่บ้านไม้หอมนี่ พักผ่อนอยู่ 2-3 วันแล้ว หลังจากนั้นก็เตรียมการอาหารเสบียงอุปกรณ์ก็ขึ้นไปแล้ว ด้านนั้นก็ขึ้นไปถึงที่ต้นแรก ต้นแรกผ่านไปกลับไม่เจออะไร ใช้เวลาอยู่วันหนึ่ง หลังจากไม่เจออะไรก็เดินต่อ เดินไปหาอีกต้นหนึ่งที่เคยเห็นไว้ พอถึงไปต้นโน้นก็ค่ำ ก็กางเต็นท์ผูกเปล มื้อนั้นก็กินบะหมี่กับปลากระป๋องนะครับ น้ำอาบไม่มีก็ไม่ต้องอาบนะครับนะ นอนคืนนั้นพักผ่อน รุ่งเช้าขึ้นมาก็จัดการ เป็นอันว่ามีนะครับนะ ต้นนั้นมี ก็จัดการเอาขวานเจาะโคนล้มลงไป ใช้วิธีการสอยให้เป็นท่อนเล็กๆ เพื่อที่จะได้ผ่าหาเนื้อแก่น จะเรียกว่าเป็นแก่นหรือจะเรียกว่าเป็นยางไม้ก็ไม่แน่ใจนะครับนะ แต่ว่าก็เป็นที่ต้องการ พักอยู่ที่ตรงนั้นอีก 2 คืนก็ได้ของมาพอสมควร แต่ยังไม่ได้ตกแต่งนะครับนะ ผ่ามาเป็นซุงเป็นชิ้นเป็นท่อน เก็บสัมภาระในวันที่ 4 ก็เดินลงหลบ หลบไปถึงที่กระต๊อบที่พัก หุงปล้ำทำอาหารการกินเสร็จแล้วก็ลงมือเกลานะครับ เกลาเหลาเฉือนเอาที่เป็นเนื้อไม้ที่ไม่ใช่แก่นออก ให้เหลือแต่แก่นเปล่าๆ เป็นเนื้อสีดำนะครับ ถ้าว่าเผาไฟไปนี่จะหอม ทั้งสองก็ช่วยกันจนว่าเสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นก็พาไปจำหน่าย เอาไปจำหน่ายได้เงินมาแล้วก็แบ่งต่างกัน ส่วนหนึ่งก็ไปซื้อเสบียง เพื่อที่จะขึ้นเขาต่อไปล่ะ ช่วงนั้นเป็นช่วงฤดูแล้งนะครับนะ น้ำที่พาไปก็ใช้เท่าที่จำเป็นนะครับนะ เพราะว่าพอขึ้นไปแต่เชิงเนินริมเนินนะ น้ำไม่มีนะ แต่ข้างบนนู้นนะครับนะ ต้นไม้ก็ค่อนข้างจะแห้งนะ เพราะว่ามันเป็นฤดูแล้ง ขึ้นไปคราวนี้ก็จะเดินหา บังเอิญก็ลื่นไถล แกลอนน้ำหลุดเล่นไปโดนก้อนหินแตก ลงตามไปเอาไม่ทัน ก็น้ำหมด ก็พอน้ำหมด ธุรกรรมธุรการต่างๆ ที่ทำมันทำลำบากอะไรครับนะ เมื่อไม่มีน้ำอีก มาม่ากินดิบก็แค้น กินน้ำล้างคอก็ไม่มี ก็เลยจำเป็นต้องไปหาที่น้ำ มานะก็ฟังเสียงว่าตรงไหนมั่งที่เสียงนกเสียงอะไร ฟังเสียงนะ คือนายพรานเก่าเหมือนกัน เคยมีประสบการณ์ สุดท้ายก็ลงไปถึงเป็นต้นน้ำ เป็นจุดเริ่มต้นของน้ำ แต่มีน้ำไหลลงมาแล้วก็ตกลงมาอีกช่วงหนึ่ง ซึ่งก็เรียกว่าโตนนะครับนะ เป็นโตน คือน้ำตกลงมาแล้วก็เป็นหลุมลึกลงไป ทั้งสองก็ลงไปที่ตรงนั้นแล้วก็ลงไปขุดแลในขุมโตนนั่นแหละ ก็มีน้ำ ขุดลงไปได้สักกาแขนก็มีน้ำไหลออกมา ก็ใช้อุปกรณ์ที่สามารถจะตักน้ำได้ก็ตักน้ำขึ้นมาล้างหน้าล้างตา แล้วก็รอให้น้ำใส ก็เอามาต้มน้ำร้อนลวกบะหมี่ทำอาหาร ประมาณนั้นเลยครับนะ คือหายๆ ก็พักอยู่ตรงนั้นในค่ำนั้น กางเต็นท์อยู่ข้างขุมโตน เปลคนละหลัง กางเต็นท์ไว้แล้วก็ผูกเปลใกล้เคียงกันเลยนะครับ ก็พอหลับลงไป มานพฝัน มานพฝันว่ามีชายชราผมยาว หนวดเครารึงรัง ใส่ชุดสีขาวแต่ว่ามอซอเลย นั่งอยู่ที่ริมโตนนั่นเลยครับ ในความฝันนะครับนะ ในความฝัน นั่งอยู่ที่ริมโตน หันมามองเขาสองคนที่นอนอยู่ในเปล นั่งโดยอาการสงบนิ่งอยู่นาน ในความรู้สึกของมานพว่า เหลือบไปเห็นเขานั่งอยู่นาน จีถามจีทักก็ไม่กล้า ในความฝันของมานพเห็นว่านานเป็นปกติก็เลยถาม ท่านเป็นใคร ท่านเป็นเจ้าป่าหรือเป็นเจ้าที่ ที่เรามาพักตรงนี้เป็นการรบกวนไหม มานพก็พูดด้วยน้ำเสียงที่นอบน้อมนะครับ ชายผมขาวในชุดขาวมอซอนั่นก็ลืมตาขึ้นมามองและก็พูดว่า เราเป็นเพียงผู้ปฏิบัติธรรมและก็มานั่งเฝ้าขุมบ่อแค่ตรงนี้ เพื่อดูแลรักษาให้ได้มีน้ำ ให้สัตว์ป่าได้ดื่มกิน มานพก็กล่าวขึ้นว่า ที่พวกเรามาตรงนี้เป็นการรบกวนไหม ชายชราว่าก็ไม่ได้เป็นการรบกวนหรอก แต่ว่าการกระทำของพวกท่านนั้นไม่ค่อยเหมาะ ไม่ค่อยควรเท่าไหร่ การที่จะเข้าป่านะ ก็ต้องรู้จักทักทาย รู้จักบอกกล่าว รู้จักร้องขอ และก็รู้จักระมัดระวัง ไม่ใช่เห็นแต่ประโยชน์ส่วนตัว มาด้วยความประมาทเลินเล่อ หยอกล้อสนุกสนาน ทำให้เกิดความเสียหาย เราไม่ได้สอนนะ แต่เราพูดให้ฟัง นี่ดีนะ ที่เราดลบันดาลให้พวกท่านได้ลงมาถึง ณ ที่ขุมน้ำตรงนี้ นี่ถ้าเราไม่สงสารเมตตา ถ้าเราปกปิดไว้ เราไม่ให้เจอ ช่วงฤดูแล้งนี้ พวกคุณจะต้องเดินลงไปตะล่างสุด กลับไปบ้านนู่นแหละ เพราะว่าแถวๆ นี้ไม่มีน้ำแล้ว ถ้าว่าไม่ใช่นายพรานที่รู้จริงก็ไม่สามารถที่หาจุดน้ำได้ แต่นี่เราสงสารท่าน สงสารพวกเธอที่ว่าทำมาหากิน สงสารที่ว่าเพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง ก็เลยอยากที่ว่าให้ได้อยู่อย่างมีความสุขในการที่จะดำเนินการทำงานทำการต่อไป นี่เราปรากฏตัวเพื่อการบอกกล่าวนะ ทีหลังนั้น ไม่ว่าจะเป็นการเข้าป่าออกป่า ก็ต้องให้บอกก่อน ทักทายเจ้าป่าเจ้าเขา ทักทายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตอยู่ในป่าบริเวณนั้นบริเวณไหนก็ไม่ว่าที่คุณเข้าไป ถึงบรรดาสัตว์ต่างๆ ที่ว่ามีชีวิตวิ่งเต้นอยู่ในป่าบริเวณนี้นะ ก็มีเจ้าป่าเจ้าเขาเขาดูแลอยู่ ในการที่พวกเธอเอาบ่วงเร็วมาดักนะ ทางที่จริงเป็นสิ่งที่ผิด ถ้าไม่ได้บอกกล่าว ถ้าไม่ได้ขอ ถ้าไม่ได้เล่าแจ้งแถลงความนะ มันไม่ถูกต้องตามกระบวนความนะ การที่มาดักนี่ต้องบอกเจ้าป่าเจ้าเขาก่อนด้วย และก็บอกว่าตัวไหนที่ถึงคราว ตัวไหนที่ถึงวาระที่จะสิ้นชีวิตแล้ว ให้มาเข้าในเร็ว แต่ถ้าว่าไม่ใช่ตัวที่ถึงคราวถึงวาระ ก็ให้หลีกเลี่ยงหลีกลี้หนีไปให้ได้ ถึงขั้นตอนที่ว่าได้สัตว์ที่ต้องการแล้วก็จำเป็นที่จะต้องบูชาเจ้าป่าเจ้าเขาด้วย ถึงจะเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ถึงที่สำคัญ การมาหาของป่า การมาหาแก่นไม้ที่ต้องการนั้น บอกเจ้าที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วหรือยัง ถ้ายังไม่ได้บอก ก็ไปบอกกล่าวเสีย นี่คือการตักเตือน ถ้าคิดจะทำเป็นเชิงธุรกิจนั้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะไม่เข้าด้วย จะทำให้พบกับอุปสรรค แต่ว่าถ้าว่าทำมาหากินเพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง ให้ยังมีชีวิตอยู่ ดำรงเผ่าพันธุ์ เพื่อการจรรโลงเผ่าพันธุ์มนุษย์ สืบสานศาสนาต่อไปนั้น ก็จะเป็นการอะลุ่มอล่วย พอที่จะทำมาหากินได้ นี่อาจารย์บอกกล่าวเล่าให้ฟังนะ คือว่าการเป็นคนนั้นรู้จักเคารพบูชา เคารพนับถือ ให้เกียรติซึ่งกันและกัน อย่าอิจฉาริษยาผู้อื่น รู้จักนอบน้อมต่อผู้มีพระคุณ ให้มีสัมมาคารวะ และก็มีศีลอยู่ในใจเสมอๆ การที่มาเอาโดยไม่ได้บอกก็เรียกว่าเป็นการลัก การลักทรัพย์นั้นเป็นการผิดศีล การกระทำสิ่งใดที่ผิดศีลนั้น มันก็ผิดทั้งเพนั่นแหละ จำไว้ การที่ว่ามาเอาสิ่งของผู้อื่นนั้น ไม่สามารถที่จะพูดกันตัวต่อตัวได้กับเจ้าของ ก็บอกกล่าวเป็นลายลักษณ์อักษร อย่างเช่นว่ากล่าวคำพูดขึ้นมานี่ เรามาขอสิ่งนี้นะ เราจะมาเอาสิ่งนั้นนะ ใครเป็นเจ้าก็โปรดอนุญาตด้วย ถ้าว่าเป็นบุคคลด้วยกันก็จะได้พูดกัน จะได้กล่าวกัน แต่เจ้าของก็ว่าต้องซื้อ เราก็ต้องจ่ายตังค์ นั่นคือสิ่งที่ถูกต้อง พวกเจ้ารู้ไหม มานพก็ยกมือขึ้นพนมเลย ขอขมาในความฝันนะครับนะ ขอขมา นั่งลงก้มกราบ พอก้มลงกราบแล้วก็เงยหน้าขึ้น ผู้เฒ่าชุดขาวมอซอก็หายไปซะแล้ว แต่ในช่วงนั้นไม่รู้ป่าใด มานพก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา มองอะไรไปข้างๆ ก็ไม่เห็นเลยครับนะ เพราะว่าเป็นความมืดในกลางคืน ก็มีเพียงแค่ว่าไฟสุมฟืน แต่ว่ามีควันขึ้นอุ่ยๆ ในช่วงจังหวะหลับนั้นนะ ว่าไฟกินหัวไม้ ก็มันเซาลงแล้ว มานพก็ยกขึ้นไปถึงก็สุมไฟต่อไปแล้ว และก็ไม่ได้ปลุกมานะ นอนต่อจนรุ่งสาง รุ่งเช้ายกขึ้นมา และก็ไปเอาน้ำมาล้างหน้า ล้างตา เอาน้ำมาต้ม ชงกาแฟ ดังนั้นเลยนั่งคุยกัน มานพก็เล่าให้มานะฟัง มานะพอได้ฟังพันนั้นแล้วก็นั่งลงก็ก้มกราบ รำพึงรำพันตูตีตูตีตูตีแล้วนะครับนะ ไม่ทราบว่าเป็นข้อความอะไรมั่ง ก็น่าว่าเป็นคำกล่าวขอขมาที่มาไม่ได้บอกไม่ได้กล่าว แล้วก็ขออภัยประมาณนี้ หลังจากเสร็จภารกิจเช้านั้น ทั้งสองก็เก็บดับสัมภาระ บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางเสร็จแล้วก็ออกหลบกลับบ้านนะครับ ออกหลบกลับ ไม่ขึ้นแล้วเขาที่นั่น เก็บสัมภาระแล้วก็ออกหลบมาบ้าน หลังจากนั้นก็ทั้งสองก็ก้าวไปอีกครั้งหนึ่งนะครับนะ แต่ว่าก่อนที่ก้าวป่าด้านนี้ก็มีการทักทายบอกกล่าวให้ได้รู้ได้ทราบ ไปครั้งนี้นั่นคือไปเก็บบ่วงเร็วนะครับนะ ก็คิดว่าเพื่อว่าอย่าให้เกิดความเสียหายในต่อไปลาวแล้ว แต่ว่าดักตั้งนะเพื่อว่าติดเลยไม่ได้ขึ้นไปดู มันจะเกิดความเสียหาย ก็เดินไปเก็บบ่วงเร็วเสร็จในวันหนึ่งนั้นทำเวลาจนเสร็จ เก็บบ่วงเร็วเสร็จก็ค่ำก็หลบกลับบ้าน หลังจากนั้นทั้งสองก็ไม่เคยเข้าไปหาไม้กฤษณา ไม่เคยเข้าไปเอาแก่นไม้หอมในเทือกเขานั้นอีกเลยนะ ก็ไม่ได้มีอันตรายอะไรเกิดขึ้น เพียงแต่ว่าได้จิตสำนึกว่าต่อไปจะทำอะไรต่างๆ ก็จะรู้จักไปลามาไหว้บอกกล่าว มีสัมมาคารวะ อย่าผิดศีล นำเรื่องราวของสองหนุ่มที่เคยได้พบ และก็ได้คุย และก็เคยเล่าให้ฟัง เอามาเล่าต่ออีกทีหนึ่งนะครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้าถ้ำ เจ้าบ่อ เจ้าโตน เทวดา รุกขเทวดา มีอยู่จริงนะครับนะ มีอยู่จริง แต่ถ้ายังไม่ถึงเวลาที่เขาจะให้เราเห็น เขาก็ยังอยู่ตามภาษาเขา เราก็ดำเนินชีวิตไปตามภาษาเรา แต่เมื่อใดที่เราเข้าไปในเขตของเขา และทำท่าจะก้าวก่ายสิทธิของเขา เขาก็จะแสดงอิทธิปาฏิหาริย์รูปใดรูปหนึ่งให้เราได้รับทราบ บางทีการที่ว่าลื่นไถลหล่นจากเชิงเขานั้นอาจจะเป็นการสร้างอภินิหารของเจ้าป่าก็ได้นะครับนั้น ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ การกระทำสิ่งใดก็ให้ระลึกนึกถึงผู้มีพระคุณ อยู่ในศีลในธรรมนะครับนะ ชีวิตก็จะได้มีความสุขต่อไปในภายภาคหน้า